สวัสดีครับผมอยู่กับผม TUNGTV นะฮะก็วันนี้เป็นวันที่ 28 นะผมนะ เดือน 3 ผมนะฮะก็วันนี้เป็นวันที่รัฐบาลผมนะฮะ ได้ประกาศว่าจะมีการเรียกว่าแจกนะผมนะเงินช่วยเหลือ 3 เดือน 5,000 บาทนะผมนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาแล้วว่า ลงทะเบียนให้ดูกันว่าแบบว่าน้องๆ หรือใครที่เข้าไม่เป็นนะผมเดี๋ยวผมจะทำตอนตัวอย่างให้ดูครับผมนะเนี่ยฮะ ก็นี่เป็นหัวข่าวผมนะนี่ฮะลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันนะผมนะโอเว็บนี่เลยครับผมอะ เข้าไปที่เว็บไม่ทิ้งกันนะผมนะนี่ฮะ27 มีนาผมนะ2563กระทรวงการคลังเปิดให้แรงงานลูกจ้างหรือว่าผู้ที่มีผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ลงทะเบียนออนไลน์ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะผมนะนี่ฮะเฮ้ยแต่เขาก็ดีนะเขาอย่างน้อย เขาเป็นรัฐบาลนะเขาก็เอายังอุตส่าห์แล้วว่าแก้ไขปัญหาผมนะ นี่ครับผมนะนี่เลยนี่ คำถามว่าที่พบบ่อยเราไม่ทิ้งกัน ลงทะเบียนตั้งแต่วันไหนผมนะก็คือวันนี้ผมนะวันที่ตอน 6 โมงเย็นนะผมนะ สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันไหนลงทะเบียนได้เรื่อยๆไม่มีกำหนด ลงทะเบียนไม่มีกำหนดนะฮะ คุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีอะไรบ้างครับผมหนึ่งเป็นแรงงานลูกจ้างหรือผู้ประกอบการอาชีพอิสระ2มันรับการเยียวยา จากประกันสังคม3ต้องเป็นผู้รับผลจากกระทบจากโควิด4ลงทะเบียนรับเงิน 5,000 ได้ที่ไหนนี่แหละผมมาลงทะเบียนที่เว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันนะผมนะหากเข้าเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันไม่ได้ควรทำยังไงนี่เขาตอบเลยว่าโปรแกรมผู้ทำเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันยืนยัน 100% เว็บไม่ล่มแน่นอนเข้าได้ นี่ผมมาใช้เอกสารอะไรบ้างนี่ผมนี่พร้อมโอเคครับผมอะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่หน้าเว็บพร้อมกันนะครับผมนะโอเคไป let's go นี่ครับผมนะเข้ามาแล้วผมนะโอ้หน้าตา ดูใช้ได้นะผมนะเนี่ย มา นี่ครับผมนะลงทะเบียนนี่โอ้โหดูดีอ่ะ นี่ผมนะนี่เลยเขาจะมีกฎระเบียบครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปลงทะเบียนชดเชยรายได้ อ๋อยังครับผมยังกดไม่เสร็จนะ นี่ผมมาข้อตกลง ระหว่างกระทรวงการคลังผู้จัดโอเคแล้วก็เหมือนให้อ่านแล้วเหลือผมนะ แล้วกดตกลงไปนะครับผมยืนยันปุ๊บ มีให้กรอกข้อมูลแล้ว เอ้า เชื่อมันเด้งไปที่เดิมปะ เอ้า ฮัลโหล เอ้า เฮ้ยเอามากดไม่ได้อะ ไหนบอกเว็บ <laughs> ฮัลโหลทุกคน เอ้าไหนบอกเว็บไม่ล่มวะฮัลโหล ฮัลโหล เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ใครลงข่าวอ่ะนะ หากเข้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันไม่ได้แล้วควรทำยังไง โปรแกรมเมอร์ผู้ทำเว็บไซต์ไม่ทิ้งกันยืนยัน 100% เว็บไม่ล่มแน่นอน ลบเว็บไม่ล่มเข้าได้แน่นอน นี่ผมบันทึกไว้ตอน 6 โมงเย็น 18นะผมนะ คือตอนนี้ยังเข้าเว็บไม่ได้นะผมนะ โอเคครับผมอะเดี๋ยวผมจะ เว้นไว้สักประมาณ15 นาทีเดี๋ยวผมค่อยมาลงทะเบียนใหม่นะผมนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมได้ลงทะเบียนเรียบร้อยผมนะ ก็ ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเรียกว่าหน้าตาอย่างนี้ผมนะ เป็นการแจ้งเตือนว่าเราลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะผมนะฮะ ก็ในส่วนของข้อมูลเนี่ยผมขอโทษด้วยนะผมที่ บันทึกไว้ไม่ได้ แต่ว่าคร่าวๆจะมีผมนะ เขาจะให้กรอก ชื่อนะผมนะ แล้วก็เลขบัตรประชาชนนะผมนะ แล้วก็กรอกอาชีพนะผมนะครับ แล้วก็ กรอกรายได้ของเรานะผมนะ แล้วก็ อาชีพที่เราเป็นนะครับผมว่าเราเป็นอะไรยังไงนะผม แล้วก็เงินเดือนนะผมนะ ก็คร่าวๆมีประมาณนี้นะผมนะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะ เรียกได้ว่า ขอให้ติดแล้วกันนะผมนะ ขอให้เว็บไม่ล่มนะ ส่วนตัวผม ได้ลงทะเบียนแล้วผมนะ ก็ หวังว่าทุกคนน่าจะได้รับเงิน 5,000 บาทนะผมนะ โอเคครับผมนะ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะลงทะเบียนได้ผมนะ ก็ขอบคุณมากผมนะ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ผมนะ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ